Rabbit Shopping เพื่อนซี้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
หมดยัง อ่าโอเคค่ะ เริ่มเนาะ อ่าซอโซ่เริ่ม
ครับ ซอโซลามทีครับ
ครับผมครับ
เป็นยังไงบ้างคะ ใครรับบทอะไรยังไงบ้างเอ่ย
อ่ะ
ครับผมก็แม็กกี้รับบทเป็นพี่ทีครับผมเป็นเรียกว่าหัวหน้าทีมที่ซุยบาเทอร์ครับผมใช่ใช่
เฮ้ยใช่ ถูกต้อง
ใช่
เอาเลย
ถูกต้อง
ครับ <laughs> เลยเหรอ
เอาเลย
เอาเลยเอาเลย
ครับใช่ก็จะเป็นหัวหน้าทีม
เออ อ่ะ
ที่แบบว่าเอาจริงๆก็เป็นสตรีมเมอร์ชื่อดังแหละครับผมแต่ว่าจริงๆความฝันเขาคืออยากเป็นแบบนักกีฬาอีสปอร์ตแบบแชมเปี้ยนอ่า
ครับผม อ่า อ่าอยากอยากได้แชมป์
ใช่ ก็เลยไปรวบรวมทีมมาอ่า
อ่า
ก็จะก็จะมีหลายคนฮะก็จะมีหลายคนอ่าอ่า
ใช่
เออในทีมในทีมในทีมจะมีมี
ให้ให้ อ่า
ในทีม
นนะคะ
อ่ามีพี่มีน
รับบทเป็นแพรวเป็นเป็นตำแหน่ง carry
เอ
อ
อ
เขามีฉา
่า
carry
ยาว่ามีฉายาไหมฮะ
ฉายาอะไรนะแม่อะไรนะ
<laughs> แม่ทัพ
แม่ทัพเออแม่ทัพ
แม่ทัพแม่ทัพ
แม่ทัพเป็น
แม่ทัพ
ได้ได้
แม่ทัพเออของกันเนอร์กันเนอร์
เป็นแม่ทัพ
กันเนอร์รับบทเป็นแจ็คครับผม
ครับ
อ่าเป็น
ฉายาหมาป่าเดียวดาย
เออ
หมาป่าเดียวได้อ่ะพี่เจ๋งพี่เจ๋ง
ครับผมก็รับบทเป็นเชนะครับ ในเรื่องหลาย ๆ คนก็จะมีฉายาคือแหลม เพราะว่าจมูกแหลม
อ่าแหลม
เ
อ่า
อ่
ออ
ฉายาคุณฉายาคุณ
า
ก็ก็แหลมไง
เออ
จมูกจมูก
ไม่ฉายาตำแหน่งตำแหน่งและฉายา
ไม่ตำแหน่งตำแหน่งตำแหน่งเกม
อ๋ออ๋อเล่น เป็น mage ครับเล่นเป็น
mage mage mage
เป็น
อ่
mage
เมดอ่
าแล้วคุณ
เออเลนกลางเลน
า
ล่ะครับผม
กลาง
ของผมเป็นอ่าตัวละครสุดท้ายที่ได้เข้ามาอยู่ในทีม
อ่าคุณล่ะฮะ
ครับ
อ่าก็คือซอโซ่ครับผม
อ่าซึ่งเล่นเป็น support อ่า
เป็น support support อ่า
เรื่องราวเส้นเรื่องยังไงบ้างสิ
เส้นเรื่องนะครับผมก็เอาง่ายๆคือเปิดมาด้วย มันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอยากจะแก้แค้นเพราะว่าเราเล่นเกมแพ้มาเออตอนนั้นทุกคนอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ได้เราจะแพ้อย่างงี้ไม่ได้เพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปขอ
อ่า ใช่
เราหัวร้อนจะสิเล่น
เออมันต้องไปขอเรียกว่าขอคืนเขาเรียกอะไรนะล้างตาแมตช์ล้างตา
ทวงอ่าล้างตาล้างตา
เป็นล้างตา
ถูกต้อง
ใช่
ก็เลยไปล้างตาที่บ้านเขาเอ
เฮ้ย
ใช่ก็คือมายืมที่ล้างตาอะไรอ่ะ
อ
เงินรางวัลมันล่อใจ
อ่าใช่พอแล้วยิ่งพอมีเงินรางวัลด้วยเราก็ต้องแบบ
อ่า อ่า
ทีมเรามันไม่ครบว่ะ
เออเอ้ย
อะไรนะอะไรนะ
เอ้ยเอ้ยโอ้
เอาแล้ว
เงินรางวัลเห
คนนี้
คน
รอ
คนนี้ชอบ
คนนี้ได้ยิน
หูผึ่ง
มาก
ได้ยิน
เลย
เออ
เงินรางวัลไม่ได้นะฮะก็เลย
เราชอบเงินเราชอบเงินเออ
เออก็เลยแบบว่าอุ้ยเราตามหาคนหนึ่งคนที่ขาดหายไป
อ่าแต่แต่ซอ
ครับผม
ก็เลยกลายเป็นซอโซ
โซ่ซอโซ่เขาจะใส่
หมวก
หัวหมี
หัวหมี
เป็นคนขี้อายแต่ว่าฝีมือใช้ได้ใช้ได้
ใช่ ใช้ใหญ่ กลับมาก่อน
ใจ
ใช้เย็นใช้เย็นอ่า
ใจเย็นใจเย็น
ใช้ได้ใช้ได้เออ
ใจได้กับใจเย็น
ใช้ได้กันใช้เล่น
ใช่
เออจริงๆแล้วคือเรื่องนี้ก็แสดงว่าอะไรชิงชิงไหวชิงเงินรางวัล
ครับผม
อ่าใช่
ครับผม
แสบเลยแต่ละคน
โอ้โห
แพรว
เอาจริงๆนะผมเจอกันไม่กี่ครั้งแต่รู้ว่าแสบแล้วอ่ะ
แน่นอนเลยอ่ะ
จริงแต่ละคนน่ะ
เออ
คือ
อันนี้ต้องมีแบบไปฝึกเล่นเกม
โอ้ยผมฝึกเล่นเกมมาเป็นสิบปีแล้ว ฝึกมาสิบปีแล้วเกม
ไม่แต่ ใช่
อ่ะ
นี้
ตอนแรกตั้งแต่ fitting fitting วันแรกก็เจอพี่สองคนเขาแบบโวกเวกโวยวายกันเราก็งงว่าอะไรซ้อมครับ
เล่นมานานมาก แล้ว
เออ
ซ้อม
ซ้อม
ซ้อมซ้อมแบบ
ซ้อมครับซ้อม
ไม่ได้เล่นจริงไม่ได้ขับไม่ได้ลอง
อืมเปล่า
นี้โอ้
เปล่าเปล่า
ไม่เลยไม่เลย
ซ้อมอย่างเดียว
ชีวิตจริงไม่ชอบเล่น
ไม่ค่อยเท่าไหร่
ไม่ไม่ค่อยถนัดไม่ค่อยถนัด
ไม่มีไม่มีนัตตี้ใดๆทั้งสิ้น
ไม่ค่อยถนัดเรื่องนี้
อืม
เออโอ้โห
ไหมพี่พี่มีนพี่พี่มีนพี่กันเนอร์อะ
เออ
ครับ
แบบว่าเป็นไงเรื่องเรื่องเกมเรื่องเกม
เรื่องเกมเอ่อตอนแรกอาจจะไม่สันทัดเท่าไหร่แต่ว่าตอนเนี้ยพยายามเรียนรู้มาก
ใช่
อ่
ขึ้นครับ
อ่า
อ่
า
เรียกว่าเดี๋ยวเดี๋ยว
า
ครับ
เดี๋ยวซ้อมให้ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง
ใช่
เดี๋ยวทำให้เห็น
มีมีโค้ชดีครับ
อ่า
ใครคะใครเป็นโค้ช
มาเดี๋ยวมีโค้ชด้วยมีโค้ชด้วย
เออมีโค้ชด้วย
อ่าเดี๋ยวนี้มีโค้ช
มีโค้ชด้วยโค้ชคือใคร
โค้ช
มีโค้ช
ครับ
มีโค้ชเข้ามาอีกคน
มีโค้ช
ใช
นึง
คือพี่แจ็ค่แฟนฉ
ใช่พี่แจ็คแฟนัฉันครับ
น
ตัว secret ตัว
เป็นโค้ช
secret
ตัว secret เลย
ถูกต้องครับวันนี้พี่พี่แจ็ค
ความจริงก็ไม่ secret นะเมื่อกี้
จะมาจะมาทำให้เราทีมเราชนะ
ก็ไม่รู้
ชนะหรือว่าแพ้ไม่รู้
<laughs> ไม่รู้ไม่รู้เลยแต่ว่าจริงๆพี่แจ็ควันนี้ติดภารกิจครับใช่ครับจริงๆจะมาด้วย
ใช่ครับ
ผู้แสดงว่าเรื่องนี้ comedy comedy นำ
อ่าครับผม
ไม่กล้าพูดผิดเลย
ไม่รู้เลยจะออกมาเป็นแนวไหนตอนนี้
โดนแซว
comedy ด้วยเออ
comedy
ครับ
comedy ด้วย
บวกหัวร้อนป่ะพี่
เออ
เล่นเกมชีวิตจริงนี่หัวร้อนแค่ไหนเดี๋ยวเดี๋ยวไปรอดูในซีรีส์
อ่า
แต่ว่าเราเล่นทั้งเราเล่นเกมกันทั้งเรื่องเลย
ก็
หนักไปทาง
ก็จริงๆมัน
ใช่ครับ
เกมครับหนักไปทางเกม
หนักไปทางเกมแต่ก็จะมีเรื่องราวอื่นๆด้วยอ่า
ใช่
ก็มีเส้นความรักด้วยของเขาสอง
อ่
เออ
คน
เออเออเอออ่ะอ่ะ
าอ่า
ใครนะของใคร
เห็นตอนสุดท้ายหรือเปล่าครับ
เออ
เออ
ต้อง spoil
ปุ๊บพอดีว่า
อืม
แล้วแหละ
ปุ่มสตาร์ทผมมันไม่อยู่ตรงนี้
เออ
ตรงไหนคะ
อืมนั่นแหละ
นั่นแหละต้องไปติดตามครับซอโซ่ล้ำดีครับผม Be My Player
โอ้ย
เมื่อไหร่คะเราได้ดูเมื่อไหร่
ทู นั่นน่ะสิครับ
นั่นน่ะสิครับ
ตอนนี้ถึงไหนแล้วตอนนี้ถึง process ถึงไหนแล้วเรื่องนี้
ตอนนี้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราเขาเรียกว่าเพปหลังบ้านอยู่ครับผมใช่แล้วเดี๋ยว
ตอนนี้ครับ อ่า
อ่ายังไม่เปิดกล้อง
ยังไม่เปิดกล้องครับใช่ครับ
ยังไม่เปิดกล้องครับ
ยังไม่เปิดกล้องแต่เล่นเกมกันโอ้โหตี้กันฉ่ำ
ซ้อมซ้อมเผื่อ
ซ้อมครับซ้อมซ้อม
ซ้อมอย่างเดียวเลย
ซ้อมเผื่อเลยครับ
เปิดมาปุ๊บก็คือแข่งเลยได้เลย
ครับผม
จริง
อ่ามีอะไรหนักใจไหมคะ
อ่า
นอกจากหนักใจกันเอง
<laughs> น่าจะมีแค่นั้นแหละครับ
น่าจะมีแค่นี้เลยฮะ
อันนี้ก็คือปัญหาใหญ่
ปัญหาใหญ่
มีมาบ่นเบิดอะไรที่เราแบบเอ๊ะแบบจะต้องแบบว่าทำการบ้านเยอะๆก่อนที่จะเปิดกล้อง
จริง
เอา
จริงๆก็เยอะนะฮะเพราะว่า
จริงๆก็เครียดอยู่เหมือนกันฮะ
เหมือนสวิตช์กันเลย
สับสลับกันเลยคือเรื่องที่แล้วตัวนี้จะตัววัดจะดีดหน่อยตัวแม็กจะนิ่งๆคราวนี้เราสลับขั้วกันแล้วเขายิ่งให้บีฟมาว่าอยากได้แม็กกี้อ่ะอยากได้แม็กกี้เซลฟี่อ่ะ
สลับกัน ใช่ผมจะ
ตัวจริงเข้าไปเล่นเลย
ใช่แต่แบบว่า ทำไม่ได้ ทำไม่ได้จริงๆเพราะเราต้อง keep look keep หล่อหน่อย
อ่า
อะไรอย่างนี้เออใช่
เออ
กันเนอร์ไหวไหมเนี่ยเจอ energy เขาสองคน
โอ้ผมเกือบหลับแต่กลับมาได้ครับพี่
ไม่น่าจะหลับได้
ไม่น่าจะหลับได้
ไม่น่าจะหลับได้อ่าก็เรียกว่าน่าจะปีหน้า
เอ อ
น่าจะได้ดู
ใช่ครับผม
ไม่มีอะไรหนักใจเลยพร้อมเพราะว่าซ้อมตลอด
ครับเรื่องเกมครับ
เรื่องเกมไม่หนักใจครับ
หนักใจไม่
<laughs> แต่เดี๋ยว
อ่ะ
ครับ
อ่ะยังไง
เรา
เอาเลยครับ
ฮะยังไง
จะบอกว่า
เอาเลยครับ
ฮะยังไงฮะ
หนักใจไม่มีมีแต่ดีใจล่าสุด
อ่า
เห็นเทรนด์ทวิตไหม
อ่
อ่า
เรื่องของเราตอนนี้เป็นอันดับสอง
า
ใช่ขึ้น
อ่
แล้ว
อันดับสองแล้ว
าขึ้นแล้ว
ขึ้นแล้ว
ใช่แฮชแท็กงานอันดับหนึ่งเราอันดับสองเลยเออ
งานอันดับหนึ่งเราอันดับสองอ่าครับผม
ก็มาช่วยครับ
ใช่ต้องขอบคุณขอบคุณแฟนๆทั้งแฟนๆนิยายแฟนๆพวกเราทุกท่านด้วยนะครับผมที่
ขอบคุณแฟนๆครับ ครับ
สนับสนุนนะครับผมขอบคุณนะครับ
อ่าฮะเอาฝากให้แฟนๆรอติดตามค่ะเดี๋ยวก่อนที่จะเปิดกล้องหรือเปิดกล้องแล้วมีช่องทางไหนให้แฟนๆรอติดตามบ้าง
ครับผมก็ฝากอ่าโซโซลัมทีนะครับ Be My Player ทู นะครับทาง WeTV ด้วยคร
ครับผมแล้วก็ฝากน้องๆทุกท่านด้วยนะครับผมฝากติดตามทุกๆคนเลยนะครับผม
ับเนี่ย ใช่ครับ ฝากทุกคนเลยครับ
ฝากด้วยนะคะ
ฝากด้วยนะคะ
โอเคเนาะ ค่
ขอบคุณคร
ขัอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับพี่ซุยบาร์เกอร์
บ ครับ ครับ เฮ้ย
เอาไม่ใช่
ขออีกสักครั้งหนึ่ง
นี่มาเลยครับเอาถึงนะมินมินเหย่งนิดนึง
โอเค
เออ
ขอภาพนิ่งมือถือเครื่องนี้นะคะ
เกมเมอร์
อุ้ย
เฮ้ย อะไรอ่ะ
ระวัง
กลับหลับแต่กลับมาได้
เอา โอเคครับผมขอบคุณครับขอบคุณคัรับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณคร บ